ยังไงนะฮะ ยังไงยังไง
พวกผมนี่ร้องคนละเพลง เขาสามคนนี่โอ้โหร้องคนละเพลงแล้วมารวมกัน
เอางี้พี่คำตอบมี
ก็ให้มีอุปกรณ์แล้วไง มีกีตงกีตาร์ไงฮะ
คือสมมุติพี่จะร้องมากกว่าหนึ่งเพลงเนี่ยทางเราอะให้ทางรายการให้แต่เคยถามไหมว่าคนเขาอยากฟังไหม
คุณเอกพันธ์คุณไม่ต้องอะไรขนาดลูกสาวคุณยังจำคุณไม่ได้ แล้วใครจะมาเชียร์คุณ
เอาอย่างนี้คือให้เห็นกันจ่าๆไปเลยสองทีม
อ้าวคุณผู้ชม ฮะ
แล้วท่านผู้ชมก็โหวตกันเข้ามาเลย
ได้เลยนะฮะก็อย่าลืมนะครับหนึ่งสี่ศูนย์ศูนย์เจ็ด
นะครับทั้งสองทีมโหวตกันได้เลย
หนึ่งสี่ศูนย์ศูนย์เจ็ดศูนย์ศูนย์เจ็ดครับ
แต่แต่ก่อนจะ อ่า
กดหนึ่งหรือกดสองอันนี้ทีมนี้ทีมที่สองทีมนี้ทีมที่หนึ่ง
ใช่แต่ก่อนจะ ก่อนจะหมดช่วงนี้ถามเรื่องคอนเสิร์ตก่อนครับ
อ่ะ
มีวันไหนยังไงครับ
เรามีคอนเสิร์ตชื่อ Victory of the Winners นะครับในวันที่
ครับ
ยี่สิบสอง พฤษภาคมนี้มีแขกรับเชิญมากมายเลยพี่แม็กพีเรีย
ครับ โอ้โห
พี่แมวเจรศักดิ์พี่ฝนธนสุนทรแล้วก็ พี่ คนใต้ครับ
นี่มีหลากหลายแนวเลยนะเนี่ย
แล้วก็แน่นอนก็คือ
มีทั้งลูกทุ่งทั้ง
เอ เอฟ ทุกรุ่นเลยที่สนาม
ใช่
หกคนด้วยกัน
นับคนแล้วก็ตกค่าบัตรเหลือคนละแปดสิบกว่าบาทเท่านั้นนะครับ กินอาหารแล้วนี่ถือว่าถูกมากทีเดียวนะครับก็ไปชมกันได้นะครับ
อ่ะ
พักสักครู่ช่วงหน้าครับมีช่วงหนึ่งช่วงใหม่เราตั้งชื่อว่าอะไรนะปล่อยไม้จับไม้ปล่อยมุกหรือปล่อยไม้
จับ จับไม้ปล่อยมุกอ่า
จับไม้ปล่อยมุกเดี๋ยวกลับมาชมว่าเป็นยังไงนะครับ
ครับ
มซคิดอย่างพอเพียง คิดอย่างยั่งยืน โดย กอ รมน รถยนต์นิสสันมาร์ช